สวัสดีค่ะ มาเก็บดอกมะลินำกันจ้า นี่ดอกมะลิของเฮา กำลังออกจากนี่ผุนดอกซ้อดอกเพิ่น เป็นขาวๆเลยจ้ะ แดดเจโอ้เหลื่อมกับแดดไปเลย คุณแม่เฮาแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน บ่ายๆพี่น้อง
ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
พาเก็บดอกไม้จ้า มาเด้อยายจะพาเก็บดอกไม้ นั่งเก็บผุนได้ ไปนั่งเก็บ
<laughs> มีคันโฮมใหญ่พร้อมจ้ะ
เขาเนาะ เขาต้องใส่ของคุณแรง
ดอกมะลิเฮา กำลังออกจากมือที่สอง เมื่อวานได้สองกิโลมาเบิ่งเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักโลจ้ะ เดี๋ยวออยเก็บแล้วสิถ่ายให้เบิ่งตอนเฮาอัดดอกไม้เนาะจ้ะ
ไม่เตี้ยได้ห้าโลแต่เมื่อวาน
สี่โลหาง
อีแม่ไปถามมันว่าได้สี่โลห้า
บอก
เดี๋ยวออยสิตั้งกล้อง แม่เพิ่นเก็บดอกไม้เนาะจ้ะ อืม
เดี๋ยวเขาก็จังว่าคันห่ม
นั่งก้มกับนั่งโซ่กับก้มไม่ได้ค้าขี้โพ นั่งแม่งกับกู
ขี้โฟใหญ่ ขี้โฟใหญ่เห็นจ้ะ
บืนบืนว่าสั่น
คุ้มพอผลิตยังเลย แม่ก็ยังนอนหลับหลับ ลูกได้เพิ่นเอาขั้นไฟมาโปะหัวแม่โปะ
แม่ก็บ่แดดปานใดเด้มื้อนี้
เอ้า
จาม จามคือผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
<laughs> อู้จะเป็นห่อนเด้อจ้ะ ห่อนหลาย วันนี้เหือ
ที่เราขี่บ่ออกเนาะ
ให้ไรให้หาเหือไหลสะสะเลย
อีแม่คือกันขี่บ่ออกมาเนี่ยเจ็บท้องอยู่จนว่า
ปาด
เออ
นั่นน่ะ
อืมพี่น้อง
มันบ่ได้กินอันนั้นบ่จ้ะบ่ได้กินผัก
มาห่อนมาเอาแท้
มันนี่ตัวไปเลยเอาตัวว่า
อ่าทั้งอุบลฝนมาหันตกจักเถื่อเด้อจ้าโอ้ทั้งบ้านนี่ฝนมาหันตกจักเถื่ออยู่ เพราะมันสิห่อนสิเอาแฮง
วันนี้บักลามื้อนี้ขี้แตกวันนี้ขี้เป็นน้ำ
เออ ขี่ออกแล้วบอก
ขี้ออกแล้วขี้ออกแต่เมื่อวานแล้วกินผสมกินบักขาม
เอานั่ง ก็ว่าไปเฮ็ดน้ำมากินน้ำแหน่
ฮะ
น้ำแข็งใส่กระติกเด้อ
อันนี้ตะกะติกบ่
โอ้ยว่าเอ้ยเสียหน่อยก็ว่าหิวน้ำเลยนี่ ไปไปเฮ็ดมาก่อนแหน่
โอ้เสียเขาใส่มาเลยแบบ
กระติกเฮามันแดดแหมมันแตกแหมฟ้ามันน่ะ
แต่ก็อยู่อยู่
บ่
ใครก็บ่มีกินอยู่ จิกหน่อย
บักลาเฮ็ดแตกบ่สิซื้อกระติกใหม่เลยเพียวติ๊กใหญ่ติ๊กหน่อย <laughs> แตกเบิดอโลด
ได้ซื้อเป็นเล็กคนนั้นลงแล้วจะแพ้
อาจารย์ว่านุมาบ่ต้องให้เอาให้เห็นเลยก็ได้มันบ่มีเป็นเหล็กติ
มันมีแบบเดียวเท่านั้นก็
อืมฟ้าแตกหมดเลย เดี๋ยวเขาไปเก็บใจกลางมันเด้อ
กลางนี่บ่
นี่แม่น นี่เก่าค้าเขาไปเก็บหมด
ปู่เฒ่าเจ้ามาว่าซั่น นางมาอีหยังเฮาเบิ่งมันเป็นหยังคือบ่ทันได้เก็บอยู่ล่ะบ่ ย้านบ่ได้เก็บ
ที่พอออกว่ะสิ
เออมันคือบ่ออกล่ะบ่
อีพวกให้อีพวกโกเป่าหม่นใส่
โอ้มันจะออกมืออื่นพุ่นน่ะแม่พักอ่ะ
แม่นมึงเงินมึงเออคนละเพียว ก็สิหลาย
เก็บดอกไม้ปีใดก็วงอยู่เป็นบ้านเขาวงกดเอารถเอาซะได้ มันไปเก็บน้ำ ได้หนูน้อยไหมแม่
ฮะ
ได้หนูน้อยให้อีการ์ตูนหนูน้อยลูกหนูน่ะ เพิ่นก็สิเอาไปเลี้ยงบัดเนี่ยการ์ตูนน่ะ มันนี่ก็เลยว่าอย่ามาใกล้ป้าหลายป้าคนทิ้งลูกนะว่านะ มันก็เลยเอาไปปล่อยอยู่ข้าง อาเตียบอกว่าเอามาปล่อยเอามาพี่เอามาพี่แม่เบิ่งดูว่าสั่น แม่บีบคอหนูเอ็กเอ็กสามเตีย
ไผล่ะ
บีบคอหนู
ไผล่ะดิ
อาเตีย อะไรอ่ะ มันนี้การ์ตูนหันมาแม่มันก็ตายมันตายแล้วว่าสั่นอ๋อมันตายติลูกโอ้ไปฟังเอาไปฟัง เอามันก็ตายมันมันก็แลนอยู่ เอว่า ง่ายให้ไปทัวเอว่า เอาบีบมันตายแล้วมันจะมากัดของตัวมัน เอว่ายุ่มเปียงคือแอ๊กแอ๊กแอ๊ก มันก็ตายอะถามย่าบีบคอมันรู้สึก ตู้ส่งฟิตไว้
โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ยตายแดดแล้ว เว้ยมาหาโทรศัพท์ก่อน ตายแดดแท้ๆ เลือดนักสู้ สู้
ทางอีหยังบ่ปุงลงปุงลง
สู้กับดอกไม้มานี่เศร้าก็ปีละ สู้ต่อไปอีก วัดนี้แม่เศร้าหรอกแอล
ฮะ
วัดนี้แม่ก็เศร้าหรอก
เบิดใด
วัดนี้
เอาก็เบิดแล้วจ้ะล่ะ
บ่ทันเบิดอยู่
รถนั่นดิเบิดหรอ
ยังเบิด
เดือนพฤษภาแต่หนูเอาไป โอ้ยเดี๋ยวคือเก็บดอกไม้สองมือบ่เป็น
ลูกก็เก็บมือเดียวได้พี่เอามือขาหนึ่งก็ผ่านไป
พี่เอาเก็บดอกไม้สองมือบ่เป็นไหมหนู
บ่น้องก็บ่ค่อยเก็บคือกันส่วนหน่อยสิอีสิเก็บ
ไม่หน่อยเจ้า เก็บดอกไม้ซองมือคือไก่
แม่ไอ้ก้อยก็ไอ้น้องว่าหยังแม่มื้อเช้า
จ้างแน่จ้างแน่
มันพันหลายเว้ยจ้างก็สิไปอัน
แม่ก็เลยว่ามันบ่ทันได้หลาย ยังเหยียเหยียนอื่นหื้อพะน้องมันว่าเออ
คู่หูดูโอ้เพิ่นน่ะไปไสวะ
พากันไปไสบุญ
บางเทีไปพ่ออยู่เมืองพุ่นหนู
เออแม่น ไปเลาะเมืองพุ่นละ
เอาอีเอวกูมายามใดคือมาพ่อแตะเมืองแถวซั่น เอาเอวเรามาพ่อแต่เอื้อย ผู้นึงมาฮับลูกเนาะสะดอก ไปฮับลูกเมื่อใดก็ไปพ่อแต่กันเว้ย ป้ากับออโต้เมื่อกับอ้ายเมื่อวานนี่ สุเทียบ่พาไปเด้ ปรากฏว่าพี่เอวก็ฮ้อนแฮงคือกันเมื่อวานนี่ก็ได้
มันก็ม่วนพุ่นแหล้ว
เอ้ย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่กับลูกโอ้ยมาฮอดจัน แต่แม่ก็ปวดหัวเนาะ
แม่ก็ได้กินยาดัดไป
มันแดดเนาะแดดก็นี่อี
แดด
แม่มันแดด
เมื่อวานนี่
คนหลายบ่
ลายแม่ ก็มาจากกรุงเทพพาลูกพาเต้าเขาไปเรียน
มันว่าเอวเอาเอาห่วงยางบ่
เอวทุกอย่างยี่สิบบาทแล้วเศร้าให้
บ่
มื้อนี้ป้าแก้วกับป้าพี่แอลไปเล่นอัน อัน หาดทรายขาวเสร็จโอ๊ยเสร็จดอกบ่น้อยไข่แตกว่ะ ถ้าไปเมื่อวานเนี่ยไปสองคน แล้วก็โอ้ไปสองคนมัน
ไปตัว ไปได้คือเก่าอีตู่
จะได้เข้า ห่อนเลย
จะได้ว่าพากันไปเพิ่นพากันไปเลยพี่สัน
ไปไปพูดนี่
มันเห็นไปป่าห่านไปอยู่
ก็ได้เห็นไปเด้
มันยังแดดอยู่ โอ้ยฮ้อน
ปล่อยเงินกู้นำ
ตัดภาพไปมาตอนล้างนางบานพ่อล่ะ
แม่ก็บอกพ่อที่ล่ะ
ตัดภาพไปตอนล้างเลยจ้าสิหงว่าแต่ยักกิโลจ้า
ไปแกซะเตี้ยเตี้ย
ดอกไม้เก็บเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังล้างนะจ๊ะ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้จักโลบัดนี้ ให้แม่เพิ่นล้างอัดเนาะจ้ะ
แม่จ้ะ แม่นางอู้สุดปวด
อ้าวอันนี้ พอน้องไอคิวมันสาวดอกไม้ซื่อ
เขาอาจเป็นคือกัน
เบิ่งคนหน่อยเพิ่นเล่นน้ำ โอ้โอ้มันม่วนเพิ่น
เป็นสงกรานต์บ่ลูก
เล่นน้ำในอ่าง ไม่เอาไม่เอา นี่มัน เอาเอายันอย่าหยังลูกไปเล่นไปไปเล่นไปลูกไป อุ้ยไอ้ประเทศบ่เห็นหยังดอกอะ เออแม่อยู่อยู่แม่อยู่อยู่ต้องรี
นี่ประเทศ ไปหาประเทศปะ หาประเทศเด้อ
เขาสาวอีหยังเนี่ยเนี่ยเขาสาวเลือกดอกน้อยออกเด้ดอกบ่งาม
หัวบ่เลือกนี่
เขาบ่ได้สาวเล่นน้ำซื่อๆสาวสาวหน้าสาวหลังมันก็นั่นตัวดอกไม้
บ่ได้ซ่าเด่นได้ซ่า ให้มันเย็น ซ่าให้ดอกไม้มันเย็น
มันเย็นอยู่สาวบ่ต้องสาวจังซั่นเขาสาวเอิ้นขันดอกไม้นั่น
บ่ได้คั่นได้ล่ะ
ยุ้มหน้าแล้วก็ยุ้มลงยุ้มหน้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนอันนั้นเลยเนาะจ้ะตอนสั่งตาซิ่งเลย ดอกไม้ วันนี้เราได้ทั้งหมดห้าโลห้าจ้า อันนี้เอาไปส่งเขาลูกค้าได้จ้ะเนี่ย เอามาส่งลูกค้าอยู่ เมืองเนาะจ้ะ คนพามาพ่อน้องไอคิวจ้ะ พ่อน้องไอคิวพามา เอามาส่งลูกค้าทางเมือง สามโลเนาะจ้ะ อีกสองโลลูกค้าเพิ่นสิมาเอาเองอยู่บ้าน มื้อนี้ได้ห้าโลมาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นเราสิได้จักโลจ้ะบัดนี้ลุ้นกันต่อ เก็บดอกไม้ดอกมะลิเนาะจ้ะ ดอกมะลิหอมหอม คอยพาชมบรรยากาศข้างทางไปนำจ้ะ วันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย อู้ดอกไม้งามๆเลย สวัสดีค่ะ